สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่น้องไอติมเข้าสวนอีกเลยเด้อ มื้อนี้แม่น้องไอติมจะพามาเบิ่ง มักมี่เนาะมักมี่ต้นนี้ยังเหลืออยู่นี่ สิมาตัดเอา เพราะว่าเขาไว้แบบนั้นเดี๋ยวพีทางเพื่อจะมาเอา มาเบิ่งนี่มากับหมู่คู่ใจ ไอ้นี่ ว่าไงลูกว่าไงอันนี้ไอ้สี่ล้านนี่ไอ้สี่ล้านนี่จ้าลูกจ้าจ้า อันนี้สามล้านนี่นี่ เนี่ยเพิ่นมาลูกมากินข้าวยังกินข้าวยังเออเออรู้แล้วลูกรู้แล้วรู้แล้วเออรู้แล้วรู้แล้วจ้าจ้า โหแล้วโหแล้วมานี่นี่แม่น้องไอติมมา นี่น้องไอติมมาอันหาหมกมี่ แล้วก็สิมาไอ้ ตัดขึ้นรถซาเล้งไปบ่มไว้บ้านเนาะพี่น้องเนาะ ปาไปเบิ่งน้ำเกินเลยหมักมี่ หมักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นี่น้องไอติมจะมาเอาหมักมี่ ลูกใหญ่ หมักน้อยมันก็มีอยู่ มาตัดกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวตัดเอาหมักมี่ก่อนนี่ลูกบักใหญ่เลยนี่ เดี๋ยวเอามีดก่อน เอาไงลูก เดี๋ยวพี่น้องเด้อ ตัดบักมี่มันใหญ่เดี๋ยวคนพี่ทางเบอร์จะมาเอาก็เลยตัดไปก่อน อืมมันเป็นไง ลูกนะ มันตัดยาก นี่ อุ้ย พี่น้องเอ้ย ลูกใหญ่แห้งนี่ มักใหญ่เลย เพื่อนๆเลย โอ้ยจะกระกิโลนี่ เดี๋ยวไป อ่าวันนี้ใส่รถเลยพี่น้องเด้อ ลูกใหญ่แห้งมึงแน่นี่ อุ้ม เออ จักกิโลนี่ลูกที่สอง ไปผ่ากิน ไปไปต่อกันเลยเรารอสวนเลยพี่น้องครับไป ไป ตอนนี้แม่ไอติมจะพานั่งรถไป โอ้ยยังไม่ได้ใส่เกียร์เกียร์เลย เอาลูกไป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  อัพโหลดมือน้ำถ่ายไปนะไป ไปสีร้านได้ไปลูกไป อันนี้ก็เป็นพวกทุเรียน ทุเรียนน้อย เพิ่นแต่งโล่งเลยเพื่อนเพื่อนเลยนี่ แต่ง ของเท่าแก่นั่นแหละอีกประมาณสักสองปีก็น่าที่มีลูกได้ลูกได้เลยนี่ บรรยากาศทำคำเด้อ แม่น้องไอติมที่พาหล่อสวน เอาซาเล้ง แถวน่าจะเป็นภูเขาได้เพื่อนเพื่อนเอ้ย นี่ภูเขา ตรงวิวทิวทัศน์งามคืออย่างนี้ ปาสิลานน้ำนาลูกน้ำนา บรรยากาศดี ลูกเพิ่นกำลังนอนน้องไอติมนอน น้องไอติมบ่นอนก็จะพาลูกมานำเดี๋ยวเธอหน้าก่อนพี่น้องเอ้ย จะพาลูกชายมาหาเลาะสวน ถ่ายน้องไอติม น้องไอติมให้เบิ่ง นี่ต้มสวนนี่ภูเขา มีภูเขาอยู่ข้างหน้า ภูเขาก็สูงอยู่ได้ หลังจากเขาเก็บบักมีแล้วเขาก็ขับรถมาชมสวน อันนี้มาเข้ามาแปลงมาขุดแล้วเพื่อนๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งก่อนว่าเขาเห็ดอีหยังกันเดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์เบิ่งก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆ อ้าวพี่เจ้าเห็ดอีหยังกันอันนี้ค่ะ
ดึงเด็ดดึงเด็ด
ดึงเด็บอ๋ออันนี้เขาเอิ้นดึงเด็บออกจากต้นทุเรียนบ่
อ่า
เออ นี่แหละพี่น้องเพื่อที่ดึงเด็บออกนี่ค่ะว่ามันบ่บ่ดึงออกแล้วก็มันสีเวลามันเป็นลูกออกมาเป็นดอกนี่มันจะไปเกะกะบนดอกเพิ่นนี่ ก็เลยทำความสะอาดต้นทุเรียน พี่เจ้ามาจะใส่อันนี้ค่ะ
มาแต่เมืองลาว
บอกว่าจะเมืองลาว
อ่า
มาเห็นงานกินฮอดลูกฮอดเมียวะนี่
เอาคิดอยู่
<laughs>
<laughs> เรื่องคิดก็คิดแล้วเนาะ
อ๋อ คือฮอดก็ให้ได้เนาะเฮามาหาเงินเนาะ
อืม บ่ว่ากัน
อันนั้นแหละมาหาเงินหาคำก็อยู่บ้านบ้านก็อยู่ไปลูกเมียก็อยู่บ้าน
แม่น
เออ
ผู้ไปหาผู้นั้นแน่
อะไรที่ไปหาเพิ่นผู้นั้นก่อน
เออฝากความคิดฮอดคิดถึงหาเมียเด้อ
เพิ่นมาจากอะไรเพิ่นมาจากลาวเพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่อยู่อยู่นี่แหละ ก็แม่น้องไอติมนี่แหละอยู่นำกัน นี่พี่น้องต้นมะเขือเรียนนี่เขาห้องเด็บนะคะเป็นกรุงเทพเนี่ยเขาก็สิเก็บไว้เป็นอันนะ เป็นอันนั้นเขาเลยเนี่ยเขาเก็บไว้แต่อยู่บ้านเฮาอยู่แถวนี้เขาดึงออกนะ เบิ่งสิไปหา
อืมตัวน้องแก้ม
เพิ่นผู้นั้นก่อนพอน้องแก้มเพิ่นเฮ็ดอีหยัง โอ้เพิ่นอยู่สูงเท่าไหร่น่ะ เฮ็ดจังได๋พอน้องแก้มจะขึ้นสูงแท้เจ้า
เครือออกและ
อ๋อเอาเครือออก
เครือเด็บออก
อยู่บ้านเฮามีต้นมะเขือเรียนไปสิบ่นี่
บ่
บ่มี บ้านเฮามีตั้งแต่ต้นกรุงต้นนั่นแหละ ยามนี่เพิ่นก็เฮ็ดนาเลยเนาะ
ไปสิแล้วแหละมื้อนี้มื้อสุดท้าย
อืม เอามือมือสุดท้าย
เออ
เออเพิ่นจ้างต้นเท่าไหร่นี่
ต้นละแปดสิบบาท
อ๋อต้นละแปดสิบบาท กะเพราะนั่นอยู่เพิ่นจ้างแปดสิบบาท ทำความสะอาดเอาอันนี้ออกน้ำพี่น้องนี่ เอาปอแก้วออกน้ำแล้วก็เอาบักเด็บออกน้ำแปดสิบบาทกะเพราะนั่นอยู่เพราะเห็ดอยู่ดอกสำหรับเฮาได้ แต่ครับพี่น้องเพิ่นอยู่ทางอื่นอาจสิถูกหรือแพงกว่านี้ก็บ่ฮู้แหละ แล้วขึ้นฮอดน้องแก้มบ่อยู่บ้าน
คิดฮอดอยู่
บ่ได้ลูกเมียเห็นหน้าแล้วหรือบ่
กำลังดำ
กำลังดำ อืมนี่แหละมาสัมภาษณ์เพิ่นพอเพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่พังไทยเนาะเพิ่นว่ามาอยู่พี่ก็เลยสัมภาษณ์ ว่าเพิ่นขึ้นฮอดลูกฮอดเมียบ่ แหละ เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดอีหยังไปจังใดก็สิได้สิพาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ แค่นี้ก่อนจ้า เพื่อนเพื่อนแม่น้องไอติมเอามักมี่มาหอนเทือนเลยเด้อ อยู่ในรถ มาหอนเทือนแล้วหลังจากสิพาชมสวนเนาะ แต่ก็พาย่างเลาะสวน แต่น้องไอติมก็เอามักมี่มาแล้วเดี๋ยววันนี้น้องแม่น้องไอติมจะจบคลิปไว้ก่อนเท่านี้เด้อ ค่ะว่าเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆมักคลิปของแม่น้องไอติมก็อย่าลืมกดติดตามให้แม่น้องไอติมนำเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณเด้อจ้า